ชุดกรรมการนั่งพานเศรษฐีชนะจนที่ทุกคนห้ามพลาด มาดูกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมนะครับกับพศินอินดี้นะครับรายการแกะกล่องส่องพระนั่นเองนะครับวันนี้เรามาเจอกันกับ อี พี ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับก็คอยติดตามกันนะครับแต่วันนี้ผมมีรุ่นนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วหนึ่งครั้งนะแต่วันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูครบเลยนะทั้งหมดสามเหรียญเลยนะครับคือชื่อรุ่นว่าเศรษฐีชนะจนนะครับเศรษฐีชนะจนของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะเหรียญนี้คือเป็นชุดกรรมการนะครับในชุดกรรมการจะเป็นกล่องข้างนอกจะมาแบบนี้ส่วนข้างในจะเป็นกล่องเล็กพระเล็กขนาดนี้นะครับแล้วก็แบ่งย่อยซีลออกมานะอ่านะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูรายการนะครับถือว่าเป็นการศึกษากันไปในตัวนะนี่นะครับชื่อรุ่นว่าเศรษฐีชนะจนนะที่ระลึกศาลาร้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใบรายการนี้นะครับออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับณวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง นะชุดกรรมการนะครับเห็นไหมชุดกรรมการนะครับได้สร้างอยู่ที่จำนวนหกร้อยเจ็ดสิบแปด ชุดเท่านั้นนะครับในรายการก็จะมีประกอบไปด้วยเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติเนื้ออัลปาก้า หน้ากากทองทิพย์และเนื้อทองทิพย์ลงยาธงชาตินะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี้ยเหรียญจริงๆจะสวยงามขนาดไหนมาเดี๋ยวมาดูเหรียญตัวอย่างกันนะครับเหรียญตัวอย่างกันนี่นะครับกล่องผมเคยถ่ายไว้นะครับนี่คือตัวอย่างของเหรียญในรายการลุ้นเนื้อนะครับในรายการลุ้นเนื้อต่างๆนะก็จะมีกล่องให้ลุ้นเนื้อกันก็จะมีทั้งลงยาธงชาตินะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาสีเขียวนะ รุ่นนี้สวยจริงๆนะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะเป็นเหรียญนั่งพานจะจุดประสงค์ในการสร้างก็ดีมากๆนะ มานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับถือว่าเป็นการดูคลิปกันไปนะครับอ่ะอันดับแรกเลยขออนุญาตเป็นกล่องนี้นะครับกล่องนี้ผมได้แกะไปแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อครั้งก่อนนะเมื่อครั้งก่อนได้แกะไปที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูเหรียญกันนะครับ อ่าดูแล้วดูซ้ำได้นะครับอ่าเหรียญนี้นะครับคือเนื้อ อัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับทุกคนนะโอ้โหเหรียญสวยมากนะครับเนียนมากนี่ผมยังไม่ได้ใช้กล้องนะถือว่าเป็นการใช้กล้องของโทรศัพท์นี่แหละนะครับในการส่องให้ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับส่องหน้าให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับหน้าหลวงพ่อจะเป็นประมาณนี้เลยนะขนาดนะครับเป็น องค์เล็กๆนะครับนั่งเต็มตัวแล้วก็ยังมีไฝด้วยนะเห็นไหมมีไฝของหลวงพ่อให้เห็นด้วยนะนี่ดูจีวรนะครับ อ่าถือว่างานละเอียดมากๆนะครับงานสวยงานละเอียด อ่าผู้สร้างรุ่นนี้นะครับถ้างานไม่ละเอียดเขาก็ไม่ยอมปล่อยงานออกมาเช่นเดียวกันกับผู้สร้างอื่นๆนะด้านบนนะครับจะเป็นพระพุทธรูปอยู่ข้างบน นะดูด้านข้างนะครับด้านข้างของเหรียญจะเป็นมังกรนะจะเป็นมังกรสองตัวอยู่คนละฝั่ง นะครับ ถือแก้วอยู่นะครับลอกแก้วอยู่นะโอ้โหนั่งพานอย่างสวยนะครับลงยาแดง นี่นะครับลงยาแดงเป็นประกายเลยนะ โอ้โหสวยจริงๆนะครับด้านล่างนะครับได้เขียนคำว่าที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ นี่นะครับ เป็นไก่นะครับด้านหลังจะเป็นไก่แล้วก็ยันนะและอักขระแล้วก็เขียนไว้ด้วยนะครับกรรมการนี่คือจุดกรรมการนะเราจะได้รู้เลยว่าเหรียญนี่คือชุดกรรมการนะดูเลข number กันนะครับทุกคน เลข number เหรียญนี้เลข number สี่แปดนะครับเลขสี่แปด ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยรุ่นนี้สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีก จุดหนึ่งนะดูไก่นะครับดูไก่ดูการลงละเอียดนะครับว่าเหรียญจริงเหรียญปลอมถ้าเหรียญปลอมมานะครับไก่บอกได้เลยว่าไม่ไม่เนียนขนาดนี้นะดูขนนะดูเส้นของขนไก่ นะครับ ของจริงของปลอมนะครับลอกเลียนแบบกันยากนะในเรื่องของรายละเอียดส่วนรูปลักษณะก็อย่างว่านะครับก็เห็นกันผ่านๆนะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามรุ่นแรงๆนะครับยิ่งของปลอมเยอะนะอ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาทุกคนได้ดูกล่องต่อไปเลยนะอ่ะอย่าลืมนะครับดูผมไปนะครับอย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะถือว่าเป็นการทำคลิปเพื่อที่จะเป็นการศึกษานะครับในการศึกษาวัตถุมงคลของหลวงพ่อต่างๆเกจิต่างๆในประเทศไทยนะผมมีรุ่นไหนนะครับผมก็เอามาโชว์แล้วกัน นี่เป็นซีนเดิมๆนะเป็นซีนเดิมๆวันนี้ อ่าเป็นกล่องที่สองของของของเนี่ยนะครับของชุดกรรมการ มาดูกันนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเนื้ออะไรกันแน่ โอ้แน่นมากนะครับ กล่องนี้แน่นจริงๆนะโอ้โหออกมาแล้วนะครับโอ้โหนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับทุกคนเป็นเนื้อทองทิพย์ ลงยาธงชาตินะครับตามใบรายการนะเนื้อทองทิพย์ลงยาธงชาติเลข number เอาเรามาดูเลข number กันก่อนนะครับ เลข number สองสี่เก้านะครับเลข number สองสี่เก้าดูไก่ครับ อ่าฮะ คมละเอียดชัดเจนนะครับกรรมการเรียบร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูด้านหน้ากันครับ อ นี่นะครับองค์จริงก็สีทองแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นอยู่ใต้ฐานเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับส่วนข้างหลังอ่ามีขอบแดงๆนะเห็นไหมขอบแดงๆก็คือลงยาธงชาติมีเนื้อมีสีน้ำเงินมีสีขาวมีสีแดง นะครับแล้วก็มีจุดไข่ปลาล้อมรอบอยู่ตรงเนี้ยตรงข้างหลังของอ่ากรงเนี่ยนะครับ อือหือนะ ชัดเจนนะครับเหรียญนี้บอกได้เลยว่าสวยงามไม่มีทิฏฐิอ่ะมาเหรียญต่อไปกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งโชว์ให้ดูตรงนี้ดีกว่านะครับเราจะได้เห็น รูปลักษณ์ของเหรียญวัตถุมงคลแต่ละเหรียญ อ่า นะครับ มา เหรียญต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็ไปปิดพระมานะหลายรายการ เลยนะครับทั้งที่ยังไม่ออกและก็ออกมาแล้วนะทั้งมีทั้งรายการจองด้วยนะครับผมไปปิดมาอ่ามีแต่รายการรุ่นราคาแรงๆเลยนะ อ่ะโอ้โห ไม่รู้นะเนี่ยว่าแกะยากขนาดนี้นะแกะซีลออกมาแล้วยังมาแกะยากอยู่นะของดีก็อย่างนี้แหละพี่ อ่าขออนุญาตนะเดี๋ยวลิฟต์ฉีก <laughs> นี่นะครับนี่ที่เหลือก็คืออย่างที่รู้แล้วนะครับว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาลายธงชาตินะ ลงยาลายธงชาติ เรามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นเลขกันก่อนดีกว่านะครับ ดู detail ของเหรียญ นี่นะครับเนื้ออัลปาก้านะคือเนื้อรองจากเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับแล้วก็มาเนื้ออัลปาก้านะ สวยนะครับทุกวันนี้มีเนื้อซาตินอ่ามีเนื้อซาตินแล้วก็มีหลายๆเนื้อหลายๆรุ่นนะครับที่ออกมาแล้วก็สวยบางคนก็ชอบซาตินบางคนก็ชอบเนื้อเงินแล้วแต่คนนะครับอ่าเพราะว่าพระออกมาเยอะทุกวันนี้เราก็เลือกบูชารุ่นที่เราชอบดีกว่านะอ่าถ้าเราไปวิ่งตามนะครับราคาแรงอ่าเราไม่รู้หรอกนะครับวันนี้แรงวันนี้ถูกวันหน้าอ่าก็มีเยอะแยะให้เห็นนะมาดูเลข number กันครับ เลข number สองหลักครับเลขเจ็ดหนึ่งนะครับโอ้โหเจ็ดหนึ่งเลขสวยนะครับผลรวมเป็นแปดนะ อ่าผลรวมเป็นแปดความร่ำรวยนะครับเรื่องของการเงินนะเหรียญนี้จบครบเลยในเหรียญเดียวนะครับดูด้านหน้ากัน โอ้โห นี่นะครับด้านหน้านี่สวยมากๆนะเนื้ออัลปาก้า ลงยาเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมลงยาธงชาติต่างแค่เนื้ออ่าบางคนอาจจะชอบสีทองนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์อย่างเงี้ยอลามอย่างเงี้ยบางคนชอบแบบอ่า ธรรมดาเรียบๆนะครับแต่ดูแบบขลังมีมูลค่าประมาณนั้นนะครับก็เนื้ออัลปาก้านะอ่ามาดูรายละเอียดกันนะครับดู detail กัน อ่าถือว่าสุดจริงๆนะครับถือว่าสุดจริงๆนะเหรียญนี้ก็สวยนะครับถือว่าสวยจมูกคมนะ จมูกโอเคเหรียญเล็กๆจมูกสวยนะเหรียญนี้นะครับอาจจะมีมองมองมองน่าจะมีตำหนินิดนึงนะแค่นี้นะครับถือว่าเป็นเป็นธรรมดานะถ้าไม่สังเกตก็ไม่ได้รู้นะครับแต่ผมอยากจะให้ดูทุกคนได้ดูดีเทลได้ดูลึกๆกันเลยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ละเหรียญมันก็มีบ้างนะครับนี่คือลงยาเลอะมาใส่ใน มือของ หลวงพ่อนะครับนี่นะครับเหรียญนี้ไม่เลอะนะเห็นไหม อ่านะครับเหรียญนี้ไม่เลอะนะ มามาดูเหรียญนี้กันหน่อย อ้าวเหรียญนี้เป็นแบบนี้นะครับเหรียญนี้อ่า เหรียญนี้เขาเป็นอ่า หน้ากากทองทิพย์นะครับ อ่ะสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงความสวยงามให้ดูดีกว่านะครับ อ้าวนี่นะครับเรียงกันอย่างสวย สวยมากๆนะครับใครอยากจะอ่า เช่าบูชานะครับก็หาเช่าบูชามาไว้นะเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับอ่าเพราะว่ามีความเชื่อว่าอ่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแล้วนะครับไม่ว่าจะหลวงพ่อไหนก็ตามในเกจิในทั่วทั้งเมืองไทยเนาะเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ให้เห็นกันหลายๆเหรียญหลายๆรุ่นที่หลวงพ่อปลุกเสกนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็คิดว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมถ้าผมผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนทำขึ้นมาด้วยความตั้งใจอยากจะเผยแพร่วัตถุมงคลและเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับในการวัตถุมงคลนี้ได้สืบเนื่องต่อไปเพื่อพัฒนาบำรุงบูรณะ สถานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับให้เจริญก้าวหน้าต่อไปสำหรับผมประสิทธิ์อินดี้วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ขอพรนะครับจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยนะครับปราศจากทุกข์ปราศจากโศกนะครับไร้โรคไร้ภัยแค่นี้ก็พอแล้วชีวิตเนาะอ่าสำหรับผมประสิทธิ์อินดี้วันนี้นะครับขอจบคลิปรายการแกะกล่องส่องพระไว้เพียงแค่นี้ก่อนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมประสิทธิ์อินดี้วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม